ถ้ามีเวลาแค่ครึ่งวันในประเทศ Bosnia & Herzegovina เราจะทำอะไรได้บ้าง เราเองก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ถ้างั้นเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เราแวะร้านขายส้มข้างทางนะคะ ส้มสดๆเลยอะ น้ำส้มก็คั้นสดๆตะวันต่อวันเขาว่านะ เข้าเขตบอสเนีย เฮ้ ตอนนี้เราอยู่ที่
Bosnia & Herzegovina
ตอนนี้ก็คือเราข้ามฝั่งจากประเทศโครเอเชีย เราพามาดูวิวเรามาเที่ยวน้ำตกกัน
อ๋อเนี่ยน้ำตกเห็นละเห็นเลยอ่ะ
<gasps> นี่จากที่ไกลๆ นู่นเห็นไหมคะ นู่นตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของน้ำตกแล้วนะคะ นี่คือด้านบน แล้วที่เห็นตรงนั้นนะคะมันจะไหลลงข้างล่าง
น้ำตกคราวิซ่าซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่สีเขียวของภูมิภาคเฮอร์เซโกวีนาค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความสูงกว่า 25 เมตร และมีความยาวกว่า 120 เมตร แล้วข้างล่างก็เป็นแอ่งน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ลงไปว่ายเล่นได้ด้วยค่ะ
เย็นเจี๊ยบขอบอก ขอบอกว่าน้ำมันที่ บอสเนียแพงมาก แพงกว่าที่โครเอเชียเป็น2 เท่าเลย ตอนนี้เราก็อยู่เมืองมอสตาร์แล้วนะคะ มา ตามมาตามมา มาตรงนี้ก่อน
โอ้โหซอยเล็กมาก
นี่เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ เป็นโซนเขาเลยอ่ะ ที่เราเห็นกันก็คือสะพานนะคะที่เป็น iconic ของเมืองนี้ นี่ก็คือสะพานที่ชื่อว่า
Stari Most หรือชื่อหนึ่งคือ The Old Bridge
เท่าที่หาข้อมูลมานะ จริงๆอ่ะมันเคยโดนระเบิดแล้วก็ถูกทำลายมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็สะพานตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่
รู้สึกว่าจะโดนทำลายช่วงสงครามตอนปี 90นะเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้
ขึ้นสะพานแล้วนะคะตอนนี้ นี่นะคะทุกคนคือพื้นสะพาน ถ้าสมมติมันไม่มีรอยต่อเป็นขั้นๆอย่างนี้นะ ค่อนข้างลื่นเลยแหละ ตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดของสะพานแล้ว สวยมาก อีกฝั่งหนึ่งหลังจากข้ามสะพานมา มีร้านขายของที่ระลึกเหมือนกันต่อ
เยอะกว่าเดิมอีก
ส่วนใหญ่เป็นแบบเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับโฟมอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
เครื่องเงินเครื่องทอง
ตอนนี้กำลังหาร้านอาหาร เที่ยงกินกันนะคะ นี่หอมมากเลยอ่ะ
น่ากินสุดตั้งแต่เห็นมาแล้ว
แถมราคาแบบว่าราคาดีอันนี้คือพอชั่นสำหรับ1คนนะคะอันนี้ปลาเท้าของเรานะคะ
ราคาดี
ใหญ่มาก
และนี่ก็คือ One Day Trip ในประเทศบอสเนียของพวกเราค่ะ EP หน้าถ้าอยากรู้ว่าจะพาไปที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ